ถุดิบ
โอ้สำคัญตรงนี้เลยถ้าวัตถุดิบก็จะเป็นพวกแป้งข้าวโพดพวกนี้สิใช่ไหมกาวเกลือพวกนี้ใช่ไหมแล้วปกติซื้อทีละเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อไปทำไปซื้อไปทำไป
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อซื้อไปทำไปนะแต่ไม่เคยเห็น พวกแป้งพวกอะไรเต็มตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม
ไม่เคย
เปิดตู้คอนเทนเนอร์มาครับ อะไรครับตั้งแต่ข้างล่างเลยคุณแม่คุณพ่อ
เป็น เป็นข้าวโพดค่ะ
ครับแป้งข้าวโพดเนี่ยเต็มขึ้นไปอีกนะ
กาวค่ะ
กาวนะฮะ เต็มไปหมดเลย ดีไหม
ดีค่ะ
คุณพ่อ จะไปช่วยเราได้ปั้นได้อีกเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะรอท่านผู้ชมอย่างเดียว
ขอบคุณมากค่ะ
ดีไหม
เอาเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่เราก็จะเป็นลิงอีกหลายหลายตัวที่รออยู่
ค่ะ
ไปดูใกล้ๆกันหน่อยอธิบายผมหน่อยจริงๆผมก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะว่าอะไรเป็นอะไร นี่นี่เยอะเลยใช่ไหมเอาคุณพ่อมองเห็นขนาดไหน
อันนี้ เยอะค่ะ
เยอะครับ
จะใช้ปั้นได้อีกเยอะมากมายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอไหมดีนะเยอะแยะมากมายนะ
พอค่ะพอค่ะ ค่ะ มีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
เอาละมามามาเอาลงมา มาจูงมือกันมาจับไว้จับไว้ระวังล้มระวังล้มค่อยๆมาเพราะฉะนั้นจะเป็นงาน ที่สองท่านจะช่วยกันทำมาอีกเยอะแยะมากมายอ๋อสุดท้ายปั้นก็ตะกี้บอกสีใช่ไหม
ค่ะ
สีที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วแต่จะเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นลิงก็จะมีหลายสีหรือว่ายังไง
ค่ะ หลายสีค่ะ
โอ้ สีสะท้อนแสงแพงเหรอ
แพงค่ะ
เอาสีสะท้อนแสงมา เอาสีโปสเตอร์ก็ใช้ได้ใช่ไหมเผื่อจะไปใช้ยังไงเอาสองอย่างเลยยกมาพี่โอ๊ค
โปสเตอร์ก็ใช้
เอาละมามามา สีสันสดใสมาก ดีไหมคุณพ่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะจะมีลิง action อื่นๆอีกไหมฮะ
ก็จะ จะคิดออกแบบไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อมีพลังแล้วนะมีแป้งแล้วแป้งข้าวโพดมีกาวมีสีสีต่างๆแล้ว พวกนี้ต้องเป็นนวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะต้องมีเครื่องนวดเลยเหรอ
ต้องมีเครื่องนวดค่ะ เพราะว่า มันกาวมันจะเหนียวอะค่ะ
เออ แล้วปัจจุบันนี้ใช้ใช้เครื่องนวดไหมหรือว่านวดที่ไหน
เมื่อก่อนเนี้ยมีค่ะ แต่เครื่องมันพังอะเรา
อ๋อมันพังไปแล้ว
เราก็ต้องใช้มือนวดค่ะใช้
มันมันเหมือนเครื่องนวดขนมปังไหม
ใช่
ต้องเอาเครื่องนวดแป้งอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหายกมาพี่โอ เอาอย่างนี้เลยนะอย่างกับเปิดร้านเบเกอรี่เลยนะ ดีไหมคุณแม่
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมดีไหม
มัน
มันจะต้องเนียนมันจะต้องเข้ากันงี้เหรอส่วนผสมมันต้องเปี้ยขนาดนั้นเลยคุณพ่อแล้วก็จะปั้นจะเป็นตัวเดี่ยวตัวกลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ขายดีสุดเป็นเป็นอันนั้นเหรอ
เป็นพวงกุญแจจะได้จำนวนเยอะอะค่ะ
พวงกุญแจ
แบบบางทีคน
ซื้อง่ายเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาคนเขาเอาไปรับไปขายต่อ ส่วนมากจะเป็นพวงกุญแจมากกว่า
โอ้ง่ายแล้วก็เห็นง่าย
ใช่ค่ะ
โอ้พวงกุญแจมา เยอะๆเลย เอาอย่างนี้นะ เอาไปเอาไปเอาไป ไม่พอพี่โอ้มาอีก นะพ่อดีไหม
ดีครับ
ดีนะเอามาทำพี่โอ โอ้โหดูไปสิเห็นไหมคุณแม่สวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากนะแล้วเดี๋ยวจะแปลงเป็นงานและแล้วจะมีนักเรียนมาเรียนอีกไหม หรือมาเรื่อยๆอ่าแล้วเก้าอี้โต๊ะมีพอไหมเนี่ย
ก็ มาเรื่อยๆค่ะ เราก็ไปยืมหมู่บ้านเอาค่ะ
เอาไปยืมไม่ต้องแล้วเอาโต๊ะมาพี่โอเอาแบบ โต๊ะสวยๆเอออย่างนี้แหละยกมายกมา มาวางข้างหน้านี้เลย เอาอย่างนี้นะพอตะกี้เห็นในรูปก็น่าจะเป็นขนาดนี้แหละ อันนี้เป็นไงพี่โอ
พับได้ครับ
พับได้พับให้ดูซิเอาคุณแม่ดูวิธีพับ
ลูกปัญญามันก็แบบนี้เลย
ให้ของฟังลูก ไม่บอกว่าได้ตังค์แล้วอ้นมันก็จะขอขอพ่อแม่ อ้นจะไปเที่ยวมีตังค์ บอกพ่อให้สามร้อย ไม่บอกเขาเลยใช่ไหม ยิ้มเลยเดี๋ยวพ่อรู้ ยายบอกแล้วต้องไลน์มา
เห็นไหม อ่านี่คุณพ่อมาดูคุณแม่มาดู อ้าวเห็นไหมนี่นี่นี่พับได้ ปั๊บลงไหมอ้าวมาแล้ว
ดีครับ
ดีนะดีนะเอามามามาเอามาอีกตัวมีตัวโอ้โหถูกต้องเลย เอาวางเลยตรงนี้ดีไหม เอาเก้าอี้ด้วยเนาะ จับดูนะคุณพ่อแม่จับดูสวยไหมนะ
น้ำหนักเบาค่ะแล้วก็
ดีไหมน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายได้เพราะเพราะต้องเคลื่อนย้ายตลอดเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเวลาไปออก้บูธบางทีก็ไปต่างจังหวัดก็ไปค่ะ
โอ ออกไปต่างประเทศก็จะวางงานในนี้ได้ เอ๊ะนักเรียนเยอะจริงๆเหรอ
ก็
งานก็เยอะใช่ไหม
เยอะ
วันนี้ต้องขายดีอ่ะพี่โอครับเอาไปอีกได้ครับ เอาขึ้นเลยครับโอ้โหดีมาก ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปสอนนักเรียนอาจจะมีลูกค้าลูกค้านั่งพักเรียบร้อยดีไหม
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อดีมากนะแล้ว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 เวลาทำถ้ามีลมเป่าก็จะดี
มันจะช่วยให้แห้งเร็วค่ะ
เขาจะจะแห้งขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้แป้งไม่แตกแล้ว
เพราะช่วงหน้าฝนก็จะมีปัญหาเยอะหน่อยความชื้นเยอะ
อ๋อมันต้องช่วยทางด้านนี้
ค่ะ
แต่ปกติจะเป็นพัดลมใช่ไหมแต่ถ้าได้แอร์ดีใช่ไหม
ค่ะ แอร์มันจะดูดความชื้นได้ดีกว่า
เอาแอร์มา เอามา เอานี่เพื่อเคลื่อนที่ได้ด้วยนะนี่เป็นแอร์จริงๆนะไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะนี่เป็นแอร์จริงๆแล้วมีรีโมทด้วย โอ้ยสามโต๊ะเอาไปอีกตัวหนึ่งพี่โอไม่พอไม่พอ อย่างเงี้ยเป่าตรงไหนก็แล้วแต่เคลื่อนย้ายได้ ขยับขยายได้หมดเลยโอ้โหสวยไหมดีไหมเอาโอ้กลับมาเจอตรงด้านนี้อีกของต่างๆดีไหม
ดีค่ะ ดีค่ะ
วันนี้ก็มากมายมหาศาลเลยสุดยอดจับเลย สิ่งที่จะเป็นงานของเรา นะราคาแต่ละอย่างก็ถือว่าราคาสูงวันนี้ก็ มูลนิธิเวิร์คพอยท์ปันสุขประมาณ